สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเกษตรสุวรรณภูมิมาแล้วครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ ผมกล้าพันธ์ทำหน้าที่นะครับวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะครับคนไทยได้เห็นปรากฏการณ์ ที่เรียกว่าครั้งแรกของประเทศไทยที่คนที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องถูกอาญานะฮะศาลตัดสินลงโทษให้ได้เข้าไปอยู่ในทัณฑสถานนะฮะคุณทักษิณชินวัตรเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ในประวัติศาสตร์การเมืองผมก็เคยได้ยินว่าอดีตนายกอย่างท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เคยถูกนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าฝ่ายรัฐประหารเนี่ยจับขึ้นไปบนเรือแล้วก็โดดเรือว่ายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมาขึ้นฝั่งแต่คุณทักษิณนี่เป็นคนแรกเลยนะครับที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยที่ ถูกเขาเรียกว่าคำสั่งตัดสินให้กลับไปจำคุกอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจใช้วิธีอย่างนั้นมา ถึงวันนี้เขาก็คงจะพ้นโทษทัณฑ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละรายการผมเป็นรายการเกษตรนะผมขอแค่นี้ก็แล้วกันนี่นะครับนะฮะ เอ่ออย่างอื่นก็ขอให้ท่านผู้ชมไปติดตามในรายการข่าวในรายการการเมืองกันก็แล้วกันนะครับแต่อย่างหนึ่งก็คือว่าในภาคการเกษตรผมก็กลับเรียนว่าผมมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพของภูมิอากาศของโลกหลายๆสิ่งหลายอย่าง ที่มันจะทำพาให้เกษตรกรของผมถ้าไม่ได้ตั้งรับอย่างแข็งขันแล้ว เราจะต้อง มีความยากลำบากทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของปัจจัยผลิตทางด้านการเกษตรซึ่งหลายคนบอกว่าประเทศไทยไม่สามารถที่จะผลิตปุ๋ยได้อ่านั่นก็ถูกประเทศไทยที่ไม่สามารถผลิตยาพิษฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงที่มีพิษได้อ่านั่นมันก็ถูกประเทศไทยไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนสังเคราะห์ได้นะฮะอ่าไอ้นั่นมันก็ถูกแต่ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยไม่สามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ถ้าไม่ต้องใช้ไอ้ผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศผมบอกว่าไอ้ mindset นั่นน่ะผิด เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเราสามารถที่จะมีปัจจัยผลิตทางด้านการเกษตรได้แม้ไม่ต้องใช้ของจากต่างประเทศแม้แต่หยิบมือเดียวผมกราบเรียนอย่างนี้เลยก็แล้วกันเนี่ยนะครับนะและผมพูดมาเป็นประจำนะครับว่าผลิตภัณฑ์อย่างของบริษัท ทีพีไอ นั้นเป็นทางออกเป็นทางรอดทางเลือกของเกษตรกรขอเพียงท่านใช้ให้ครบและใช้ให้ตลอดเส้นของการผลิตไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นประมงผมกราบเรียนอย่างนี้นะฮะ เอาล่ะผมจะพาท่านไปดูข้อเท็จจริงของปุ๋ยอินทรีย์ของ ทีพีไอ ที่จริงๆไม่ใช่ว่าของเฉพาะของ ทีพีไอ นะปุ๋ยอินทรีย์ในโลกนี้เลยก็แล้วกันท่านจะได้มีความเข้าใจที่มากขึ้นและท่านจะได้มีความรักความศรัทธาในปุ๋ยอินทรีย์ฝากรักและศรัทธาในปุ๋ยอินทรีย์อย่าง ทีพีไอ เพราะสิ่งนี้จะนำพาให้เกษตรกรมีทางออกมีทางรอดมีทางเลือกและเป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้สำคัญนะครับนะฮะถ้าเกษตรกรไม่มีที่พึ่งแล้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่วันนี้เกษตรกรมีที่พึ่งแต่ท่านจะ พึ่งพิงผลิตภัณฑ์ของเราหรือไม่ผมก็ไม่สามารถที่จะบังคับท่านได้นะครับไปดูข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วยกันนะครับแล้วยังจริงๆแล้วข้อเท็จจริงของปุ๋ยอินทรีย์คืออย่างนี้ครับปุ๋ยอินทรีย์นั้นไม่ใช่ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเศษใบไม้ใบหญ้าหรืออุจจาระมนุษย์อย่างที่ชาวไร่ชาวนาคนทั่วไปข้าราชการบางท่านนะครับแม้แต่อาจารย์ในคณะเกษตรศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยเข้าใจผิดฝังลึกในจิตในใจมาตลอดเพราะท่านเหล่านั้นได้รับการโฆษณาชวนเชื่อและตอกย้ำจากเจ้าหน้าที่พ่อค้าปุ๋ยเคมีตลอดทั้งนักวิชาการรับจ้างที่ไม่หวังดีมากว่าห้าสิบปีความจริงแล้วเนี่ยปุ๋ยคอกมูลสัตว์และอุจจาระหรือต้นไม้ใบหญ้าสิ่งนี้ขีดเส้นใต้นะครับมันเป็นเพียงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แต่ยังไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์จึงไม่มีคุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์เลยก็เหมือนกับหินปูนซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปูนซีเมนต์ก็จริงแต่ยังไม่ใช่ปูนซีเมนต์เพราะกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ก็จะต้องเอาหินนั้นมาผ่านกระบวนการที่ใช้ความร้อนสูงมากนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาเซนติเกรดกว่าจะทำเป็นปูนซีเมนต์ได้และในช่างโยธาทั้งหลายในวงการก่อสร้างตลอดทั้งโยธาทั้งหลายไม่เคยมีใครหลงผิดคิดว่าหินปูนนั้นคือปูนซีเมนต์แน่นอนครับไม่เคยมีใครคิดจะเอาหินปูนมาใช้แทนปูนซีเมนต์ได้เพราะมันใช้แทนกันไม่ได้ แต่ในทางการเกษตรและพี่น้องชาวไร่ชาวนาตลอดทั้งนักวิชาการเกษตรยังฝังจิตฝังใจว่ามูลสัตว์ก็ตามใบไม้ใบหญ้าก็ตามเป็นปุ๋ยซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนนั้นไม่อยากที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพราะเวลาเอาไปใช้แล้วมันกลับไปอยู่ในขั้นตอนกระบวนการผลิตกล่าวคือเวลาที่เราเอาสารอินทรีย์เช่นใบใบไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกหรือขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวเนี่ยมาใส่ในต้นไม้มันไม่ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตเพราะว่า Germination Index หรือดัชนีการงอกและเติบโตของสารอินทรีย์นั้นต่ำมากทำให้พืชนั้นงอกหรือเจริญเติบโตไม่ได้เพราะพืชไม่สามารถดูดสารอาหารมาใช้ได้จนกว่าสารอินทรีย์นั้นจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์จนเป็นปุ๋ยอินทรีย์มีสารอาหารที่ดูดซึมโดยพืชและต้นไม้ได้และนอกจากนี้ในกระบวนการผลิตปุ๋ยเองก็จะเกิดความร้อนขึ้นทั้งยังความเข้มข้นของที่กำลังหมักก็จะสูงขึ้นด้วยจึงทำให้พืชและต้นไม้นั้นสูญเสียน้ำทำให้ใบเหลืองและอาจตายได้และนอกจากนี้ยังอาจจะมีเชื้อโรคมีตัวหนอนมีปรสิตที่เป็นอันตรายกันกับพืชติดไปกับพืชก็ไปเป็นอันตรายกันกับผู้บริโภค แต่หากท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักได้ที่แล้วนี่แหละครับเขาจะมีสารอาหารที่จะทำให้พืชนั้นดูดซึมเข้าไปในลำต้นทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตงอกงามขีดเส้นใต้ว่าดีกว่าปุ๋ยเคมีเสียอีกครับในข้อเท็จจริงแล้วกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จะต้องเอาสารอินทรีย์ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยอินทรีย์มาหมักกันกับจุลินทรีย์ที่คัดแล้วนะครับให้มันมาช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ซึ่งต้องใช้เวลาครับอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนถึงสองเดือนจึงจะได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แบบและเมื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แล้วนั่นแหละครับก็จะสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลทันทีเหมือนกับใช้ปุ๋ยเคมีเวลาที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาไปหลงเชื่อแล้วก็ฝังจิตฝังใจว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วไม่ได้ผลดีเท่ากับการใช้ปุ๋ยเคมีความเชื่อนี้ทำให้ชาวไร่ชาวนาต้องควักสตังค์เสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีในราคาแพงมากมาใช้ต้นทุนสูงถึงขั้นจะต้องขาดทุนโดยที่นะข้อเท็จจริงแล้วปุ๋ยอินทรีย์ที่ ทีพีไอ เราผลิตอยู่นั้นเราขายถูกกว่าปุ๋ยเคมีมากครับแต่มีประสิทธิผลความเร็วได้เท่ากันทั้งยังได้ผลดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยซ้ำไปเหตุผลเพราะว่าในปุ๋ยอินทรีย์ของเราคือปุ๋ย ทีพีไอ เนี่ยนะครับมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองพร้อมจุลธาตุยังมีจุลินทรีย์มีฮอร์โมนกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชด้วยส่วนจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ก็ยังจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินให้กลายเป็นธาตุอาหารได้เพิ่มขึ้นทั้งธาตุอาหารและฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นที่สำคัญคือไม่ทำให้ดินเสียปุ๋ยอินทรีย์ไม่เคยทำให้ดินเสียนะผมจะบอกซะก่อนและนอกจากนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นอันตรายทั้งกับร่างกายของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเองและกับผู้บริโภคเน้นย้ำว่าถ้าจะให้ได้ผลเร็วให้ท่านใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยผงจะได้ผลเร็วแต่ในกรณีใช้ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดเขาจะค่อยๆออกฤทธิ์เช่นเดียวกันกับปุ๋ยเคมีเม็ดแต่จะช้ากว่าปุ๋ยน้ำและปุ๋ยผงนะครับ คุณผู้ชมเคยจำในเรื่องที่ผมมักจะเตือนพี่น้องเกษตรกรในห้วงช่วงระยะเวลาที่ฝนเยอะๆอย่างนี้ไหมฮะ ผมบอกว่าเวลาที่น้ำมาเนี่ยแม้แต่น้ำสักแค่เหนือผิวดินสักคืบเดียวซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ต้นไม้เนี่ยตายเดี๋ยวนั้นหรอกนะฮะหรือว่าไม่ตายหรอกเพราะว่ามันจะไหลทิ้งไป แต่ว่าถ้าท่านไปเผลอใช้ปุ๋ยเคมีใส่ลงไปเนี่ยเท่ากับท่านฉีกสตังค์ทิ้งนะเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยกระสอบละเป็นพันๆเนี่ยนะฮะพันสองพันสามพันสี่พันห้าเนี่ยนะฮะ แล้วใส่ลงไป น้ำมาเอาไปกินหมดนะฮะแต่ผมบอกว่าถ้าอยากจะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยทั้งใบนะครับจะเอาโดรนฉีดก็ได้ตอนนี้ก็เป็นนวัตกรรมของการใช้โดรนเนี่ยนะฮะ เอาปุ๋ยม่วงนะส้มคนไม้เนี่ยใส่ไปเถอะต้นไม้ยังงามและไปได้ต่อและไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมในที่ต่างๆในโคราชในพิชัยนะฮะแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสรุปยอดของปศุสัตว์ที่เขาพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมแล้วเสียหายไปจนถึงสัตว์เลี้ยงของเราเป็นอย่างไร ในสองช่วงหน้านะฮะมาว่ากันเรื่องนี้แล้วผลิตภัณฑ์ของ ทีพีไอนั้นเป็นที่พึ่งของเกษตรกรอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกใช้หรือเปล่านะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราพักสักครู่กันครับเดี๋ยวกลับมาครับ